รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ PP News
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวเหมือนเช่นเคยค่ะดิฉันกมลวรรณธนรัตน์รายงานข่าวความเคลื่อนไหวให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับทราบนะคะเหมือนเช่นเคยก่อนที่จะไปติดตามข่าวต่างๆช่วงแรกไปติดตามสารคดี366วันในอดีตกันค่ะ
สนับสนุนโดยปลาทูเรสรองแอนด์บีชรีสอร์ทอาหารอร่อย บรรยากาศโรแมนติก บนเรือรีสอร์ทริมทะเล Best on the Beach ดีที่สุดของชายหาดหัวหินชะอำ
เหตุการณ์ในอดีตเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2449 วันเกิดพุทธทาสภิกขุ มหาบุรุษแห่งสยามประเทศ พุทธศักราช 2474 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ เสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์แรก สิ้นพระชนม์ พระนามเดิมคือพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ ทรงเป็นต้นราชสกุลกิติยากร เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 12 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมารดาอ่วม พุทธศักราช 2480 สะพานโกลเด้นเกตเปิดใช้อย่างเป็นทางการในสมัยประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ วิศวกรคือโจเซฟ สตราส์ในยุคนั้นกล่าวกันว่าสะพานแห่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมแห่งหนึ่งในโลก
และนี่ก็คือสารคดีบันทึก 366 วันในอดีต
กลับเข้าสู่ห้องข่าวในช่วงแรกนะคะติดตามข่าวในเขตของจังหวัดเพชรบุรีค่ะคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีค่ะได้จัดให้มีการรับมอบทุนสนับสนุนโครงการทัศนศิลป์เฉลิมพระเกียรติประจำปี 2554 ค่ะ นายภูธฤทธิ์วิทยาพัฒนานุรักษ์รักษาสิริปฏิบัติราชการแทนคณบดีคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยี การเกษตรมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดการแถลงข่าวโครงการทัศนศิลป์เฉลิมพระเกียรติแทงหยวกช่างศิลป์บนถิ่นไทยครั้งที่ 3 ประจำปี 2554 เพื่อเป็นการสืบสานและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของภูมิปัญญาไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีอาทิการแทงหยวกและการสืบสานวัฒนธรรมชนเผ่าไทยพวนเป็นต้นประกอบกับทางคณะได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์อันมุ่งเน้นในการอนุรักษ์ไว้ซึ่งงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ใกล้สูญหายโดยทางคณะได้มีการจัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ในงานฝีมือการแทงหยวกแก่นักศึกษาและบุคคลที่สนใจทั่วไปและได้มีการบรรจุไว้ในหลักสูตรเพื่อเป็นกิจกรรมของคณะให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอดประเพณีต่อไป ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทุนงบประมาณจากโรงงานยาสูบกระทรวงการคลังที่ตระหนักถึงความสำคัญและต้องการอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นและในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนักศึกษาของมหาวิทยาลัยทั้ง 4 ชั้นบุคลากรในสังกัดของมหาวิทยาลัยบุคคลทั่วไปพร้อมกันที่ห้องประชุมอธิการบดีและโรงพละศึกษาเพื่อเข้าร่วมพิธีบวงสรวงองค์เทวาลัยคเนศ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคณะและมหาวิทยาลัยที่ทุกคนเคารพนับถือต่อจากนั้นได้มีพิธีไหว้ครูประจำปี 2554 ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับนักศึกษาใหม่และผู้เข้าร่วมพิธีทุกคน เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสังคมเศรษฐกิจนะคะต้องติดตามกันเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะโดยสำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะได้จัดให้มีการเปิดเวทีสาธารณะระดับอนุภูมิภาคนะคะเพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในประเด็นปัญหาเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนแนวทางการแก้ไขนะคะเพื่อนำไปเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ความคิดเห็นนั้นนะครับ ก็คงจะต้อง
โครงการการจัดเวทีสาธารณะระดับอนุภูมิภาคประจำปี 2554 เพื่อเป็นการประสานเชื่อมโยงกับองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนในการสะท้อนปัญหาจากประชาชนสู่รัฐในครั้งนี้ได้มีการเชิญบุคลากรในเครือข่ายนักวิชาการปราชญ์ชาวบ้านองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมรับฟังปัญหาสาธารณะและประเด็นข้อเสนอแนะนายช่างทองโอภาสสิริวิทย์เลขาธิการสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติบอกว่าสำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ร่วมกับสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดำเนินโครงการจัดเวทีสาธารณะระดับอนุภาคประจำปี 2554 เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนทั่วประเทศในประเด็นปัญหาเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนแนวทางแก้ไขเพื่อนำไปสู่การประมวลจัดทำเป็นความเห็นและข้อเสนอแนะเสนอต่อสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีรวมทั้งเพื่อพัฒนาระบบงานด้านการประสานเชื่อมโยงและเสริมสร้างกลไกการมีส่วนร่วมกับองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม วัตถุประสงค์หลักของการจัดสัมมนาก็เพื่อต้องการรวบรวมประเด็นปัญหาสาธารณะและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศจากองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนในระดับพื้นที่รวมทั้งโครงข่ายความร่วมมือกับสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติศึกษาวิเคราะห์และประมวลผลประเด็นปัญหาสาธารณะและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศแนวทางแก้ไขปัญหาที่ได้รับการสะท้อนจากองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนในระดับพื้นที่รวมทั้งโครงข่ายความร่วมมือกับสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมและแห่งชาติเพื่อจัดทำความเห็นและข้อเสนอแนะในปัญหาสาธารณะที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอต่อสำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีต่อไป และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวในช่วงแรกพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเกี่ยวกับเรื่อง ความคืบหน้าของการเตรียมความพร้อมกับการเลือกตั้งกับหน่วยงานต่างๆค่ะ กลับเข้าสู่ห้องข่าวในช่วงที่2นะคะเรื่องของการเลือกตั้งนับถอยหลังก็เหลือเวลาอีกประมาณเพียงแค่30 กว่าวันเท่านั้นนะคะการเลือกตั้งก็จะมาถึงดังนั้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมและแนวทางในการป้องกันต่างๆหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้จัดให้มีการประชุมนะคะแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการวางตัวเป็นกลางของข้าราชการถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะโดยกระทรวงมหาดไทยนะคะได้มีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะเป็นการกำชับให้ข้าราชการในสังกัดวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งสสในเขตของจังหวัดเพชรบุรีค่ะที่มีการประชุมกันขึ้น
หนุนโดยเฉพาะการจัดกิจกรรมต่างๆ
หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยในจังหวัดเพชรบุรีนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนายชายพานิชพรพันธ์ประชุมกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยนายวิเชียรชวลิตปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้การปฏิบัติราชการของส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและจังหวัดดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานดังนั้นขอให้ข้าราชการทุกคนถือปฏิบัติตามแนวทางและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองรวมทั้งขอให้ช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยการทำหน้าที่และใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งด้วยความตื่นตัวและรอบคอบโดยนายมงคลสุรสัจจะอธิบดีกรมการปกครองกล่าวว่าในส่วนของกรมการปกครองได้เตรียมความพร้อมสนับสนุนการเลือกตั้งทุกด้านทุกเรื่องการจัดทะเบียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งการจัดทะเบียนรายชื่อผู้ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งการตรวจสอบการประมวลผลข้อมูลรวมทั้งในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยการจัดทำแผนเผชิญเหตุนอกจากนี้จะจัดประชุมปลัดจังหวัดปลัดอำเภอรวมทั้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตเลือกตั้งกรุงเทพระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันที่ 20-21 มิถุนายนนี้ ค่ะและนั่นก็คือองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก็ยังคงที่จะต้องมีการประชุมแล้วก็ซักซ้อมหรือว่าเป็นการเตือนนะคะว่าข้าราชการนั้นจะต้องเป็นกลางที่สุดค่ะของในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่ในขณะเดียวกันข้าราชการตำรวจก็มีการวางแนวทางและการป้องกันนะคะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงโดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีค่ะก็ขอให้ตำรวจทำงานกันอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยให้ไร้กติกานะคะนึกจะยิงใครหรือว่าคิดจะฆ่าใครนั้นก็ทำนะคะแล้วชาวบ้านทั่วไปจะพึ่งใครดังนั้นนะคะยอมรับว่าขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งถึงเหตุรุนแรงในช่วงเลือกตั้งแต่ถึงอย่างไรก็ดีเน้นย้ำให้ข้าราชการตำรวจทุกนายนะคะปฏิบัติงานในเชิงรุกค่ะ
คือ เราก็ต้องการ นักการเมืองที่ดี
พันตำรวจเอกไตรวิทย์น้ำทองไทยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีในฐานะหัวหน้าศูนย์บริหารเหตุการณ์รุนแรงช่วงเลือกตั้งได้เรียกประชุมชุดปฏิบัติการของศูนย์บริหารเหตุการณ์รุนแรงช่วงเลือกตั้งที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีโดยคัดเอาตำรวจฝีมือดีมาปฏิบัติงานเพื่อสรุปการดำเนินการเตรียมความพร้อมรับมือเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเลือกตั้งโดยเฉพาะการติดตามตรวจสอบความเคลื่อนไหวกลุ่มมือปืนในจังหวัดและนอกพื้นที่ทั้งที่มีรายชื่อตามหมายจับและนอกหมายจับส่วนหนึ่งเพื่อเร่งติดตามจับกุมมาดำเนินคดีและป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเลือกตั้งโดยพันตำรวจเอกไตรวิทย์น้ำทองไทยระบุว่าพฤติกรรมใดที่เป็นการเอาเปรียบกันข่มขู่หรือว่ารังแกกันตำรวจต้องจัดการอย่างเต็มที่เบื้องต้นได้คัดเอาตำรวจฝีมือดีมาปฏิบัติการต้องการเห็นบ้านเมืองดีมากขึ้นเพราะถ้าการเมืองดีข้าราชการตำรวจก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนอกจากมือปืนตามหมายจับที่ทางตำรวจภูธรภาค 7 ได้ขึ้นบัญชีติดตามจับกุมไว้แล้วยังมีกลุ่มมือปืนนอกบัญชีอีกกลุ่มหนึ่งที่ขณะนี้ได้รวบรวมไว้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ณปัจจุบันยังไม่มีการแจ้งถึงการถูกปองร้ายหรือข่มขู่จากผู้สมัครแต่อย่างใดเชื่อในจังหวัดเพชรบุรีไม่น่าจะรุนแรงแต่ก็จะต้องติดตามความเคลื่อนไหวที่เชื่อมโยงกับต่างจังหวัดส่วนกรณีที่ตำรวจจะรู้จักคุ้นเคยกับนักการเมืองจะทำงานยากขึ้นทางตนได้มีทีมสำรองไว้แล้วหากทีมระดับจังหวัดยังทำไม่ได้ก็สามารถเรียกชุดจากตำรวจภูธรภาค 7 มาช่วยเหลือได้อีกทางหนึ่งนอกจากนี้ยังบอกว่ามาตรการแรกช่วงเลือกตั้งคือการตรวจสอบจับกุมการพกพาอาวุธที่ไม่ถูกกฎหมายหากพบจับทันทีไม่ว่าจะเป็นใครที่สำคัญหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาอาทิเหตุการณ์ยิงกันในลานวัวลานทำให้ดูว่าจังหวัดเพชรบุรีเหมือนไม่มีกติกาไม่เกรงกลัวกฎหมายใครจะยิงใครใครก็ทำได้ถ้าตำรวจยังยอมให้เกิดขึ้นอยู่ชาวบ้านเขาจะพึ่งใครดังนั้นขอให้ตำรวจเด็ดขาดกับการใช้กฎหมายซึ่งได้กำชับไปในทุกพื้นที่หากใครถูกคุกคามถูกข่มขู่โทรศัพท์แจ้งโดยตรงที่ 0819011733